มาแล้วมาแล้ว สีแดงแดง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งค์ เซอร์วิสนะครับ วันนี้เป็นหัวเกียร์ ใครสนใจหัวเกียร์สอบถามได้เลยนะ วันนี้เอามาลดราคา sale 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 เป็นหัวเกียร์โมโม่ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ เป็นงานอย่างดีเลยนะ งานอลูมิเนียม สวยๆ อาจจะถูกใจและไม่ถูกใจ มีเท่านี้นะจ๊ะ อันนี้อันแรกเลย เริ่มที่อันแรกเลย อันนี้เป็นงานอลูมิเนียมเป็นเกียร์ออโต้นะ สีแดง นี่ ใครสนใจ ราคาปกติ กี่บาทเนี่ย อันนี้ปกติห้าร้อยนะ เราขาย ลดไปหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อยนะจ๊ะ สี่ร้อยฟรีส่งเอกชนเลยชิ้นนี้นะ เป็นงานอลูมิเนียมอย่างดีนะ หัวเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้สี่ร้อยนะ รับรองได้ของดีแน่นอนนะครับ สวยๆเลย อ่ะหมุน เป็นของโมโม่นะครับ หัวเกียร์ ฟืบ ให้ดู ด้านใน ดูตัวกด เริ่มกันเลยนะครับ ให้ดู นี่ เป็นงานอลูมิเนียมนะ เป็นของโมโม่ อุปกรณ์เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ชิ้นนี้ สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทฟรีส่ง ฟรีขนส่งเอกชนนะครับ ใครสนใจทักแชทกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ออโต้ ยี่ห้อโมโม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจมิ้งค์ เซอร์วิสด้วยนะครับ อันนี้ สี่ร้อย บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ สีแดง เริ่มต้นด้วยสีแดงเลย เกียร์ออโต้ อันนี้มีชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวเลย สีแดงชิ้นนี้ เกียร์ออโต้ ฟรีส่งเอกชน สี่ร้อย ฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเลย ใครสนใจชิ้นไหน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงิน เกียร์ออโต้เหมือนกัน นี่ ยี่ห้อโมโม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เอามาลดราคา กล่องอาจจะดูไม่สวยแต่สินค้าใหม่กริปนะจ๊ะ นี่เลย ให้ดูโมโม่นะ ชัดไหม นี่ ชัดไหมเอ่ย เป็นไงเป็นอลูมิเนียมนะครับ ชิ้นนี้ราคา อันนี้ก็ราคา สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันเลย นี่ตัวกด อันนี้เป็นของเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ก็มีชิ้นเดียวเหมือนกันโมโม่ โมโม่อิตาลี อันนี้ใช้สำหรับเกียร์ออโต้นะครับ ใครสนใจชิ้นนี้ ชุดไหนเออชิ้นไหน แคปหน้าจอถ่ายรูปส่งมาในแชทได้เลยนะครับ หรือจะคอมเมนต์สอบถามก็ได้นะ อันไหนชอบอันไหน ต้องการชิ้นไหน ชิ้นนี้ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท ฟรีส่งเอกชน ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ หัวเกียร์โมโม่โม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 โอ้ยไม่ใช่โมโม่ไม่ใช่โมโม่ <laughs> สี่ร้อย บาทเท่านั้น เร็ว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  ของดีนะ สวยเป็นงานอลูมิเนียม สาวกสามห่วงหรือรุ่นไหนเป็นเกียร์ออโต้ใส่ได้นะครับ นี่ อ่าดู แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วยนะ อุปกรณ์จะดูอยู่ด้านล่างแป๊บหนึ่ง จะเอาให้ดู แกะให้ดู นี่ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ใส่ถุงมาด้วยนะครับ ครบชุดเลย นี่ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แชร์ไปเยอะๆเลย เพจมิ้งเซอร์วิสนะ ใครสนใจโทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์หัวเกียร์ หัวเกียร์ออโต้โมโม่ ชิ้นละ สี่ร้อย บาทฟรีส่งเอกชน นี่นะ งานสวย เป็นงานอลูมิเนียมอย่างดีอย่างหนาเลยนะ ที่ร้านขายของดีแน่นอน ซื้อไปรับรองถูกใจแน่นอน หรือใคร ดูไม่ชัดนะ ขอรูปเพิ่มเติมในแชทได้นะครับ กดกด ปึ๊บ นี่สี่ร้อยบาทฟรีส่งเอกชน สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลย คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับหัวเกียร์นะ ใครอยู่จังหวัดไหน อยู่ที่ไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ เราส่งขนส่ง ฟรีส่งเอกชนทั่วไทยนะครับ ขนส่งเอกชน เจ แอนด์ ที นะ หัวเกียร์โมโม่ กล่องอาจจะไม่สวยแต่สินค้าสวยแน่นอน สี่ร้อยบาทเท่านั้น สำหรับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ของโมโม่ อันนี้จะเป็นหัว หัวเกียร์คริสตัล ร้อยมิล แบบไม่มีเส้น แปดเหลี่ยมสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะแกะด้านไหนให้ดู นี่ ของสวยๆเลย อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา อันนี้เป็นสีแดงนะ เป็นแบบคริสตัลสีแดง ราคา อันนี้ราคาสี่ร้อยเหมือนกัน ราคาสี่ร้อยเท่ากันนะจ๊ะ ฟึบ เป็นแบบคริสตัลสีแดงนะ แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะ นับให้ได้แปดเหลี่ยมนะเนี่ย อย่างสวยเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ให้เหมือนกัน นี่ คู่กันเลย สี่ร้อยบาทฟรีส่งเอกชนนะจ๊ะ มานะ คนไหนสนใจชิ้นไหนแคปรูปหน้าจอเข้ามาสอบถามได้เลย บางท่านอาจจะไม่ทันราคานะ สี่ร้อยบาท ชิ้นนี้ สี่ร้อยบาทนะ เป็นแบบคริสตัลแปดเหลี่ยม อ่า ลืมให้ดูข้างหลัง ฟืบ ใครที่กำลังมองหาหัวเกียร์อยู่ อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ สวยๆเลย เงาวิ้งเหมือนเพชรจริงๆเลยอะ อันนี้แบบไม่มีลายเส้นนะครับ ไม่มีเส้น แบบไม่มีเส้นแปดเหลี่ยมสีแดง อันนี้เขาเรียกสีแดงนะ สีแดงแปดเหลี่ยม ฟืบ สี่ร้อยบาท เซตนี้ สี่ร้อยบาท แคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ แคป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  สี่ร้อยบาทจ้า ร้านเราอยู่อยุธยานะจ๊ะ อยุธยาบ้านสร้างอยุธยา ตำบลเทศบาลบ้านสร้าง อำเภอบางปะอินนะ แต่เราขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลย ไม่ได้เปิดหน้าร้านเลยนะจ๊ะ รอรับของอยู่บ้านสบายๆเลย เดี๋ยวชิ้นต่อไปกันเลยนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดมาเร็วไปเร็วนะ เมื่อกี้นี้ชิ้นละสี่ร้อยบาท เดี๋ยวลองดูอันอื่นสิ อันนี้โมโม่ อันนี้เป็นโมโม่อีกนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ราคาน่าจะสี่ร้อยเหมือนกัน อันนี้เป็นแบบสปริง เกียร์ธรรมดา นี่เป็นสีแดง ของโมโม่นะ นี่กล่องโมโม่ มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สี่ร้อยบาท รู้สึกว่าน่าจะสี่ร้อยอันทุกอันน่ะ เป็นอลูมิเนียมทุกชิ้นเลยนะครับ หัวเกียร์นี้นะ อันนี้เป็นรุ่นแบบเกียร์ธรรมดา ให้ดูชัดๆเลย สวยนะ สีแดงดำนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะ เป็นงานอลูมิเนียม ชิ้นละสี่ร้อยบาทฟรีส่งเอกชนครับ เป็นแบบสปริงนะ อันนี้มีชิ้นเดียวนะ ทุกชิ้นที่เอามาไลฟ์สดนี้มีชิ้นเดียวทั้งหมดเลย วันนี้เอามาลดราคาจากห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เอามาขายราคาสี่ร้อยบาทฟรีส่งเอกชน ฟรีส่งเอกชนด่วนด้วยนะ ไม่ใช่ลงทะเบียนธรรมดานะจ๊ะพี่จ๋า ด่วนๆเลย สี่ร้อยบาท มา ใครสนใจชิ้นนี้ แคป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 สี่ร้อยบาทนะจ๊ะ เป็นแบบสปริง แดงดำ ดำแดง หัวเกียร์ธรรมดา ฟึบ อันต่อไปเลย อันนี้แกะสดๆเลย ของใหม่แกะกล่องเลย กล่องอาจจะสีซีดไปนิดนึง อาจจะโดนแดดโดนอะไรเงี้ย แต่ของในยังสดๆซิงๆนะจ๊ะ ยังใหม่อยู่นะ เพราะว่าอยู่ในกล่องเพิ่งแกะเลย นี่ อันนี้ก็โมโม่อีก อันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน คงต้องยกกล่อง นี่โชว์ไว้ก่อน ฟึบ นี่ที่ไลฟ์ไปแล้วนะ เผื่อใครสนใจชิ้นไหน กล่องอาจจะเล็กไปนิดนึง อันนี้เดี๋ยวต้องแกะออก แป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้ราคา ชิ้นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาโมโม่เหมือนกัน อันนี้สามร้อยห้าสิบ ปึ๊บ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะโมโม่ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สามร้อยห้าสิบบาทฟรีส่งเอกชนนะ มีอุปกรณ์ให้เหมือนกันเลย อุปกรณ์สำหรับใส่หัวเกียร์นี้นะ อันนี้มีหกเหลี่ยมพร้อมเลยเนี่ย มีน็อตมีอะไรให้พร้อมเลยนะ หัวเกียร์โมโม่ตัวนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นแบบผ้าเนาะ หัวเกียร์ เป็นด้ายแดง ดำ ดำด้ายแดง สามร้อยห้าสิบบาทฟรีส่งเอกชนนะครับ หัวเกียร์นี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวเกียร์โมโม่เป็นแบบธรรมดานะ สามร้อยห้าสิบบาทฟรีส่งเอกชน อันนี้ เดี๋ยวต้องหมุนให้เข้าก่อน ปึ๊บ ได้แล้ว เป็นงานอลูมิเนียมเหมือนกัน นี่ ให้ดูด้านหน้าด้านหลัง โมโม่ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้ชิ้นต่อไป อันนี้ก็เป็นหัวเกียร์ธรรมดา จะเป็นแบบ สปริงเหมือนกัน นี่ โมโม่อิตาลี ฟืบ อันนี้ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ฟรีส่งเอกชนนะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ให้ดูชัดๆเลย เป็นงานอลูมิเนียม เป็นงานอลูมิเนียมทุกชิ้นเลยนะคะ เป็นของโมโม่ ปกติตัวนี้ ห้าร้อยหกสิบ บาทนะ วันนี้เซลล์ สี่ร้อยสามสิบ ใครสนใจทักแชทได้เลยนะครับ มีของพร้อมส่งเลยนะ ทุกชิ้นมีอย่างละชิ้นเท่านั้นนะครับ หัวเกียร์นี้โมโม่เป็นของใหม่นะ ของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นเลย สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ ของใครเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาสอบถามได้เลยนะ ชอบแบบไหน ชอบชิ้นไหน ร้านเรารับสแกนคนละครึ่งนะ ใครที่ยังใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่ อยากจะสแกนสแกนได้เลยนะครับ คนละครึ่งนี้นะ ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลย อยู่ต่างจังหวัดก็สแกนได้นะ คนละครึ่ง สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในแชท ถ้าเกิดต้องการหัวเกียร์หรือว่าอะไหล่รุ่นต่างๆ รุ่นอื่น มีให้สอบถามเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อะไหล่ เอ อี อะไหล่ Dimension อะไหล่หลายรุ่นนะครับ มีหลายรายการ นี่ตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์ออโต้ เอส เค อันนี้จะเป็นรุ่น เอส เค ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ฟึบ เป็นเกียร์ออโต้ อันนี้ราคา สี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดำด้ายเขียว เป็นเกียร์ออโต้นะ รุ่น เอส เค ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เกียร์ออโต้นะ ใครสนใจจะซื้อไปใส่สามห่วง จะซื้อไปใส่ Dimension โดเรมอน หน้าหนูตูดเป็ดไฮทอล์ก ได้หมดเลย นี่ สวยๆเลย รถเก๋ง รถกระบะใส่ได้หมดนะครับ ชิ้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ฟรีส่งเอกชน โชว์ตัวนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็น อันนี้จะเป็นด้ายเขียว ดำเขียวนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เอส เค ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ สวยๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ อ่ะ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์กันเข้ามาได้ แอดไลน์ก็ได้นะ ชิ้นสุดท้ายละ จะเป็น เอส เค ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เป็นดำแดงนะ ดำด้ายแดง ว้าว อันนี้น่าจะเป็นของ Rally Art นี่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฟรีส่งเอกชนชิ้นนี้ ใครที่ขับมิตซู สวยๆเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาท มิตซู อีคา ซีเค อีโว ได้หมดเลย อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์พร้อมเอาไปติดตั้งเลย หัวเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์นะ เป็นงานอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะ ชิ้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจ อันนี้ใส่มิตซูนะครับ มิตซูบิชิ เกียร์ออโต้ หัวเกียร์ แรลลี่อาร์ต สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ใครสนใจชิ้นไหน มีตั้งแต่ราคา สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นะ วันนี้เอามาเซลล์ ฟรีส่งเอกชนด้วย แล้วก็รับสแกนคนละครึ่งด้วยนะครับ รับสแกนคนละครึ่งด้วยนะ ไม่ ใครที่อยากจะสแกนคนละครึ่งก็สอบถามได้นะครับ สวยๆทุกชิ้นเลย เป็นของใหม่ทุกชิ้นเลย อะไรจะสวยขนาดนี้ มาลดราคาแล้วนะ โมโม่ นี้เกียร์ธรรมดา อันนี้สามร้อยห้าสิบฟรีส่งเอกชนนะ สนใจหัวเกียร์ของใครหัวเกียร์เปื่อยหัวเกียร์เน่าหัวเกียร์พัง หัวเกียร์ไม่สวย อยากจะเปลี่ยนหัวเกียร์ใหม่ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะจ๊ะ หรือว่าแอดไลน์มิ้งเซอร์วิสก็ได้นะ หรือจะทักแชทเพจมาก็ได้นะครับ มิ้งเซอร์วิส อันนี้ก็สวยนะครับ คริสตัลสีแดง โชว์อีกรอบ คริสตัลสีแดง ตัวนี้ สี่ร้อย บาทนะ สี่ร้อย บาทฟรีส่ง ฟรีส่งขนส่งเอกชน อ่ะวันนี้มานำเสนอเท่านี้นะครับ หัวเกียร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสด้วยนะครับ ใครชอบชิ้นไหนชุดไหน สวยๆทั้งนั้นเลย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ สนใจชุดไหนชิ้นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย มีทั้งหัวเกียร์ธรรมดา แล้วก็หัวเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้ไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะ